หลับตาเบาเบา พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกสบายก็ทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางทุกสิ่ง อย่าใจไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไร ทำใจใสๆใจสบายๆผ่อนคลายร่างกาย อารมณ์สบายคือทางสายกลางนั่นเอง ที่ไม่ใช่สายตึงหรือสายหย่อน ถ้าสบายจริงๆเนี่ย ใจมันจะนิ่งๆนุ่มๆและอยู่กับเราได้นานๆอีกทั้งเราพึงพอใจแล้วก็ชอบอารมณ์นี้ พอใจสบาย ความสุขก็จะได้ช่องเข้ามา ความบริสุทธิ์ก็จะได้ช่องเข้ามาให้ ธรรมะก็ได้ช่องเข้ามา จนเรายอมรับว่านี่คืออารมณ์สบายที่เหมาะสำหรับเรา และหลังจากนั้นก็ฝึกซ้ำซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆอย่างง่ายๆณจุดสบาย ไม่ว่าจะนอกตัว ในตัวหรือกลางตัว เราจะมีอารมณ์ มีดวงปัญญา มีวิธีการที่อยากจะทำสิ่งนั้นให้บรรลุเป้าหมายเนี่ยอย่างมีความสุขทุกๆภารกิจ ภารกิจกับจิตใจมันจะไปด้วยกันนะอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ เหมือนเราหายใจเข้าออกโดยที่เราไม่ต้องนึกถึง ทุกๆภารกิจเราก็จะทำอย่างมีความสุขและสนุกสนานบุญบันเทิง ประกอบไปด้วยสติปัญญา มีความสุขสดชื่นตลอดปิติและก็ภาคภูมิใจ ในทุกสิ่งที่เราได้ทำ ถ้าใจโลก หยุดนิ่งนั่นอยู่ภายใน ยังมี ปีติสุขหล่อเลี้ยงใจ จะปฏิบัติภารกิจอะไรเนี่ยมันก็ทำอย่างที่ไร้กังวล ทำด้วยอารมณ์บันเทิง กระทั่งอารมณ์สบายนั้นนำไปสู่การเข้าถึงพระธรรมกายในตัว ภายนอกเราจะเคลื่อนไหวอะไรก็ตาม แต่ภายในเราหยุดนิ่ง จะมีแต่ชัยชนะอย่างเดียว คำว่าหยุดก็เป็นตัวสำเร็จนี่ เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งนัก แต่ถ้าหากเรามีวิตกกังวลเจือปนอยู่ เพราะนั้นภารกิจเราแทนที่จะบรรลุเป้าหมายได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันจะลดลงไป ภารกิจหยุดนิ่งนี่ควบคู่กับภารกิจหยาบ จึงเป็นสิ่งจะต้องทำควบคู่กันไป สำเร็จทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นก่อนที่ลูกจะปฏิบัติภารกิจอะไรก็ตามเนี่ย ให้ ฝึกหยุดฝึกนิ่งอย่างถูกหลักวิชานะลูกนะ